แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตังประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำดินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีเมษจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีเมษก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีเมษเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ Ace of Pentacles The Fool Judgment The Devil Temperance The Moon Strength เก้าถ้วย Knight of Pentacles และ Queen of Pentacles ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีเงินทอง มีความสำเร็จ มีจุดเริ่มต้นของความมั่นคงมาถึงแล้วค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีการเสี่ยงอันตราย แต่ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน คุณก็อยากขอลองค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณจะมีการตัดสินใจ คุณจะมีเรื่องสำคัญมากๆเข้ามาให้ต้องตัดสินใจค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณถูกควบคุมผูกมัดไร้ความหวัง คุณอาจจะเจอกับคนไม่ดีหรือเหตุการณ์ไม่ดีค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการต่อรองผสมผสานสร้างสมดุล คุณจะสร้างสมดุลให้ชีวิต คุณมีการต่อรองยอมอ่อนข้อบ้างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะพบกับความกลัว บางครั้งความกลัวก็คืบคลานเข้ามาแบบไม่รู้ตัว แต่ไพ่ก็อยากบอกว่าให้พิจารณาดีๆว่าสิ่งนั้นน่ากลัวจริงหรือมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาค่ะความสามารถของคุณ คุณมีความแข็งแกร่ง มีการบริหารจัดการเก่ง ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามา ก็ไม่อาจทำอะไรคุณได้ แถมคุณยังจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีความสมหวัง ความหวังเป็นจริง สิ่งที่อยากได้กำลังจะกลายเป็นจริงค่ะ
คุณอยากที่จะมีความละเอียด มีการใส่ใจรักอิสระ และกล้าออกไปหาเส้นทางใหม่ๆค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณมีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีเมษลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีพฤษภค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นเป็นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย และเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย